สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงเทศกาลฮาโลวีนของ Stardew Valley นะ วันนี้อาบิเกลเลยไม่อยู่นะคะ ขอบงานแสดงศิลปะ เขาขอบมาขอบ เรามาทำอะไรดีล่ะ เวลาเยอะ เรามาทำ ตกแต่งฟาร์มดีกว่าค่ะ Request อะไร Give has cow เรามาทำ อะไรเล่นๆรอดีกว่านะคะ เนี่ยเขาจะขี่ม้า ไปกาบกาบหลบไป นั่นแหละ มาตกแต่งฟาร์มหรอนะ โอ้เทศกาล ขึ้นเหนือก็ได้ มีหัวใจเต็มไป3คนนะคะเหลือแต่มารุกับเพนนีนะคะเป้าหมายต่อไป ยังคิดจะมีเมียน้อยอีกเหรอ เพนนีได้กล่าวไว้นะ มาขวางประตู เปิด9 โมงนะ เดินเลย ไป adventure ตัว ไม่ออก ถ้าโปรเจกต์นี้จบนะคะผมก็จะทำโปรเจกต์จีบสาวจีบหนุ่มนะคะ เอาจีบหนุ่มดิ นะคะว่าเราจะสร้างฮาเร็มอยู่แล้ว5 คน โอเคเปิดแล้ว เอาวันนี้ไปให้มารุเลย มารุนี่ผมไม่ได้ค่อยไปหานะคะ ส่วนใหญ่ผมก็จะไปหาของ อาบิเกลซะมากกว่า โอ้ลืม มารุออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะออกมา 11 โมงนะฮะ รอต่อไปอ๋อ คัดค่ะคัดคัด โอเพนฮะ มารู้มาแล้วมารู้มาแล้วมาดักหน้าประตูเลย รับนะอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ๊ยมา เนี่ยมารู้อ่ะยังไม่ได้ให้เลย สงสัยเขาเป็นอาการบั๊กนะฮะ สร้างอะไรดี โอ้ โรงเรียนสลามก็น่า ทำอะไรรอเทศกาล ไปตกแต่งฟาร์มแล้วกันนะคะ เทศกาลมันเริ่มกี่โมงอะไม่ได้อ่านป้ายซะด้วย เริ่มแล้วมั้ง น่าจะมา 10 PM นะฮะ ตกแต่งฟาร์มรอ อ่ะ คัดแล้วกันนะฮะ แค่ขัดย่อ กลับมาแล้วนะ เริ่มพอดีเลย มาหายไปไหนก็ไม่รู้นะ นี่ เมียน้อยคนที่หนึ่ง ต่อหน้าพ่อตาเลยฉันกลัวเหลือเกิน เมียน้อยคนที่สอง งั้นสวัสดีค่ะกินแบล็คเบอร์รี่อยู่นะ ใครว่าเอาโครงกระดูกมา โครงกระดูก เมียหลวง เพนนีกับมารุล่ะ มารุ โอ้ย กลับมาแล้วนะโอ้ย เสียงไม่ค่อยดี ฉันคิดว่าฉันเคยเดินหาแถวนี้แล้วนะแม็กซี่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ข่าวว่าก่อน ไม่ เมื่อกี้เสียงแหบค่ะเสียงไปไหนงั้น <coughs> ขีดเลยอเล็กซ์อ้าวเพนนี่ ไอ้น้องจะว่าทำให้หัวฉันหมุนเหมือนไม่สามารถออกไปได้ แล้วสุดที่เลิฟล่ะ สุดที่เลิฟหาย เฮ้อเล็กเอ้ย แฟนนายเป็นของฉันแล้วนะ มาสิยังเรียกแฟนไม่ได้ เนี่ย มีอะไรข้างหน้าฉันไปไม่ได้ได้ไงแมงมุม แมวสุดที่เลิฟเอ้ยจูบมันตรงด้วยจูบไม่ได้ แมงมุมปลอม นั่นน่ะ โอ้มี question mark ด้วย ทิศเหนือนั้นมี นอแซน question mark ผ่านได้งั้นเหรอ มันเล่นหลอกกันอย่างนี้เลย คุณหลอกแล้ว เนี่ย นะ ปื้อ นะ โอ้ยเมื่อกี้เสียงแหบไปแล้วนะ ว่า Golden Pumpkin โอเค มันคืออะไรอ่ะ ตอนละ โอ้ทางกลับมาตรงเหนือตรงนี้อ่ะ สองคนนะคะไปทำอะไรกัน Golden Pumpkin ต้องให้ภรรยา มาติดต้นไม้ ไปเลยนะ เอาลงอีกแล้วลงอีกแล้ว นายไม่มีวันได้หรอก มันคืออะไรอะ ทีวีบ้านเราใหญ่กว่าอีก มาถึงก็ขึ้นมาตรงนี้เลยเราดูข้างหน้าดีกว่าเผื่อมีอะไร นอกจากไอ้นี้ นะ มีแต่อาหาร เรื่องพี่เริ่มงานได้แล้ว ถ้าบอก ขอคอยนั่นผู้สร้างเองแหละเขาไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้กำลัง ของคอยอะวิสาเหรอ มันน่าจะเป็นวิสา กลับแล้วกลับแล้ว ไม่มีอะไรอีกอะ เปล่า สุดที่รักนอนแล้วนอนแล้วจับปั้มเลย ไม่ใช่ละ ก็กลับงานพร้อมกันไม่ใช่เหรอทำไม สุดที่รักนอนก่อนนะ อ้าวไม่เอาเหรอ จะ โหดเกินไปไหม